เยอะไม่ต้องนั่งรถ
สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้ไปไหนครับ
ไถไถนาค่ะเล่นไถนาค่ะ
นี่เรามา
ไถ
วันนี้มาเที่ยวน้ำตกครับ
โอ้โอ้
อืม
ไม่เจออยู่นะ
อาน้ำตกอยู่ไหน
น้ำตกอยู่ข้างล่างครับ
วันนี้ก็อยู่กันในป่าอย่างนี้ครับผม
เราไป
ธรรมชาติ
นะ
ธรรมชาติมากครับ
นี่สมัครก่อน
ค่อยๆเดินเดี๋ยวล้ม
เนี่ยทำเอาล่อไอ้ลูกมาโทลงหลัง
โอ้
ปันรอลงหลัง
<laughs> ว้าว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 โอ้ยธรรมชาติมาก
ว้าว
นะ
หมวกเอาไว้แคนที่หมวกนั่นน่ะ
ไม่ นี่เดี๋ยว
หายถึงแค่ท่านับไม่เยี่ยมเลย
เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับเดินอีกไกลครับผม
ระวังเราเป็นเรื่องแล้ว
อยู่จ้า จ้า
เบรกด้วยนะพี่ก้อง วิ่งอะเบรกด้วยนะ
ว้าวมันชันมากเลย
เล่นนั่นนะต้องจับมันด้วย
รถมัน ถ้ารถเมื่อกี้ได้ขึ้นไม่ไหว นู่นน้องน้องอยู่นู่น
ฮัลโหลเดินขึ้นได้ไง
ว้าว
ปไปใจ
มัน
ป๋า
อืม
ป้าป๋า
ป้าป๋าไม่
โอ้ป้าป๋า
ตัวอะไรไม่กลัวคนกัดเปล่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกแป๊บนึง
ยังยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เออตังตังอย่าไปอมนะลูก
ป้าป้าป้า
เออตังโอ้โอ้หล่นแล้วเออหล่น
นะ
ไหน
นู่นนั่น
อะไรอ่ะตังตังอยู่ไหน เรียนเหรอ
น้องเด็กแล้ว อืมอืม
โอ้ยกล้องลื่น
นี่ลูกที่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 นี่เห็นไหมเนี่ย
ปลาไปไหนหมดแล้ววะเมื่อกี้ปลาเยอะแยะเลยตรงเนี้ย ปลาช่อน นี่นี่นี่ปลาปลาปลา
เออ เออปลาว่ะ
เออนั่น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 
อืม โอ้ปลาอะไรวะเนี่ยเยอะแยะเลย
น้องเล่นกันอยากเล่นกับเขา
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่จะหงายท้องแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรพี่ก้องมาเอาเสื้อผ้ามาอยู่
พี่จะหงายท้องแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรครับเด่นเลยเสื้อผ้ามีอยู่
ป้า
เออ
ป้ามา
เราจะจับปลาให้ดูอ๋ออ๋อนั่งอีกเออ
พี่หงายท้องแล้วเว้ย พี่จับปลาว่ะ
เราจับปลาให้ เว้ย
มาเลย
เดี๋ยวตกน้ำมึงอ่ะ
นี่นี่
อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ ก็ปูปู
เออเฮ้ยมีปูด้วยเนี่ยนะก้ามมันหลุดเนี่ย
โอ้ เอาปูอยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยก้ามมันหลุดเนี่ยก้ามมันหลุดอยู่เนี่ยแสดงมันมีปู
เออใช่เห็นอยู่ตัวนี้กล้องกล้องโอ้ยทุกที่จะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวตก
ลูกมาเล่นเล่นตรงนี้ก็พอ
รู้ว่าลูก นั่นแม่อยู่ข้างบนนู่น
ไว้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  จับปูให้หน่อยดิ
โมโน
ไม่นะ
มาเล่นฝั่งนี้ก็ได้อ่ะ มาเล่นฝั่งนี้ เล่นฝั่งนี้ เออ เดี๋ยวบ้าเอาหินออกให้ ต่อ กันต่อค่ะกันต่อค่ะ เอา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 เล่นเลยครับเล่นเลยครับ
ดีอยู่ตรงนี้
ไม่มีปลาด้วย
เจ้าตัวนี้
อันนี้ก็คือน้ำธรรมชาตินะครับลงมาจากภูเขา พาเด็กมาเล่น
ฮ่าเจ้าตัวนี้
โอ้เดินดีๆนะเดี๋ยวล้ม เฮ้ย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  มานี่ ครับเล่นน้ำเหรอครับ
อ่านี่นี่นั่นนั่น เอามา
ลุกกล้องหน่อยดิลุกกล้องหน่อย
เอามา เอามานี่ที่เหรอเอามา แต่เจ้าอยู่เนี่ย爸爸แต่เจ้าแต่เจ้าอยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอก
ดูสิ เนี่ยดูนี่
ฮะ
นี่ฮัลโหล
ไอ้หยา
สวัสดีครับ มาเที่ยวไหนครับวันนี้ หาปลาเหรอครับ จับปลาเหรอครับ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อได้ไหม นี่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 ปลา
ฮะ
จับดิ
ไปไหน
เดี๋ยวเราให้ดูปลา ที่ทุกคนมีปลาด้วยครับทุกคน
นะ
คุณผู้ชมดูนี่ เดี๋ยวหาให้ปลา มีปูเลยครับคุณผู้ชมนี่ไงปูครับ
โอ
นี่ค้รับปู นี่ครับ
จ้าจ้าจ้า
นี่กลัวทำไมไม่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 ต้องกลัวไม่ต้องกลัว <laughs> ปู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 มันไปแล้วลูกมันไปแล้ว
อ้าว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 เอาไปจับจ้า เอาไปจับเอาไปจับจ้า นี่
รองเท้าป้าป้าหายไปไหนหมดอะ รองเท้าป้าป้า ไม่อีกข้างอ่ะ อีกข้างเห็นไหม เหรอ
แล้วตั้งกล้องไว้นี่
เฮ้ยเดี๋ยวที่กันเหรอ นี่เราจะอยู่นี่ นี่ ว้า
เรียบร้อยละเรียบร้อย เดี๋ยวก็ให้มา เออ อ่ะ โอเคโอเคอ่ะ กินให้หมดเลยเราที่เราเสียดายลูก
ฮัลโหลฮัลโหล
เราได้ฮัลโหลฮัลโหลปุ๊บปั๊บเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาเลยว่ะ เราเดินขึ้นไปถึงวันนู้นนี่
จะหาปลา
เอามาปั่นเรียนละ
โอ้ โห
ปลาอยู่นี่ปลา
อย่างเดียวเลยลูก
ไม่เริ่มต้องแบบปลาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ย้ายมา
อ่ะหายไปไหนปลาปลา ปลาหายไปไหนกล้อง ฮัลโหลนี่เด็กอยู่นี่คนหนึ่ง โอ้โห น้ำเย็นมากครับน้ำธรรมชาติ เย็นไหมครับ เย็นไหมครับ
พูดเอาออก
เนาะ เย็นไหมครับน้ำอ่ะเย็นไหม
ไม่อยาก
ไม่เย็นเหรอ
ไม่
นี่ครับคุณผู้ชมมีปูด้วยนะครับผม <laughs> มีปูมีปลาทุกอย่างเลยครับ อย่า ยก เล่นไหมเร็วปู
มาปูมาปูมาปู
เอาโยนไปทำไม ห้ามมาโยนอีกนะ ห้ามเอาเท้าปลาโยนอีก
จะนี้
เอาปูใส่ปากนี่ มีปลาด้วยปลาปลาปลา
นี่ไง มาม่า นี่
ปลาเหรอ
อืม
ไม่ใช่ปลา
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
ใช่ไหมมัน
ฮ่าฮ่า
มันเห็นปลา
ฮ่า
มือนี่ นี่นี่
ย
ผมไม่ได้